มาที่เรื่องนี้ดีกว่าเกี่ยวกับคอภาพยนตร์นะครับช่วงตื่นมาคุยตะลุยดารานั่นเองครับคุณผู้ชมแจ็คจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับพระเอกนางเอกที่ต้องบอกว่ากำลังมาแรงมากจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเรียมเรือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมโอ้โห
เท้าเท้าเท้า
จะไปเล่นด้วยไม่ได้ใช่ไหมเรียม
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเล่นเป็น
จำขวัญไม่ได้เหรอเรียม
โถไอไอไอทุย
ไอ้ทุย
ไอทุย
ไอ้ทุยอู้แรงนะไอ้ทุยแรงทุยเล่นเป็นทุยเล่นเป็นควายครับบอ
ก็ควายไง
รู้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 
อ๋อเขาว่าผมว่าโอ้โห
ไอทุย
เอาเป็นว่าผมได้ไปสัมภาษณ์มาสองคู่นี้คือแบบเหมือนขวัญกว่าเรียมจริงๆ
นิวกับใหม่
ใช่
ได้ถามไหมว่านิวเนี่ยเชื่อไหมคุณวูดดี้ยิ่งกว่าคุณอีก
ยังไงฮะ
ก่อนที่เขาจะแบบมามาเล่นบทไอ้ขวัญเนี่ยนะ
เออ
เออ
ฉันเคยน้องนิวถือกระติกกระติกปิ่นโตอ่ะ
เพราะว่า
เออ
อ๋อ
กล่องมะพร้าว
คุมน้ำหนักคุมน้ำหนักกลัวไขมันกลัวอะไรแบบต้องกินเนื้อไก่กี่ขีดต้องกินไข่ต้มเป็นอะไรนะก็ไม่รู้แล้วมันจะออกมาดีจริงหรือเปล่า
อ๋อ เพราะเขาดูแลตัวเองก็คือเขามีผู้กำกับที่เขาเอ่อชื่นชอบก็คือหม่อมน้อยนั่นเองครับ
อ่ามันเกี่ยว
อืม
นี่
อะไรกับลดน้ำหนักอ่ะ
ก็คือหม่อมน้อยให้ดูแลตัวเองด้วยครับเพราะว่าผม
อ๋อ
คิด
ไปสัมภาษณ์มาด้วย
คิดถึงหนังหม่อมน้อยคุณคิดถึงอะไร
คิดถึงภาพสวย
ฉันคิดถึงฉากอีโรติก
อืม
ที่ดาราพระเอกนางเอกต้องแก้ผ้า
ผมคิดถึงฉากถูน้ำแข็ง
อ่ะ
จันทรายครับ
จันดารายาย่าหญิงไง
คุณทันด้วยเหรอ
ทันครับนี่เร็วๆนี้
ทันสิยาย่าหญิง
อ๋อเรานึกถึงจันดาราอันแรกโทษทีโทษทีอันนั้นพี่อุ๋ยอันนั้นพี่อุ๋ย
ใช่ครับผม
ล่าสุดไปคุยเข้ามาไปไปดูกันเลยไหม
ใช่ครับบอลครับ ไปดูกันเลยครับคุณใหม่ดาวิกากับคุณดิวชัยพลครับ อีเรียม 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 เจ้าอยู่นั่น อีเรียม อีเรียมของพี่ เฮ้ยอีเรียม อีเรียม เอ็งอยู่นี่เองอะ อีเรียม พี่คอยเอ็งเนี่ย มาต้องสามปีแล้วนะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะจ๊ะ ในขวัญ
ไปเรียม ไปกระท่อมกับพี่ดีกว่า พี่ไม่ไหวแล้ว ไปหาอะไรกินกันไง
นี่แค่สามปีพี่เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ เรียม เรียมจำพี่ไม่ได้เหรอ พี่พี่ไง
เดี๋ยวก่อนครับ เตรียม พี่อะ ขวัญตัวจริง
นี่
นี่ตัดอ้อยที่ไหนมาเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย
ขวัญไง
ข้าต่างหากเป็นขวัญนี่เรียม
พี่เนี่ยขวัญ
พี่เนี่ยขวัญตัวจริงดูชุด
นี่พี่สองคน อย่าเถียงกันนะจ๊ะเอาเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรียมจะให้พี่ทั้งสองคนพิสูจน์ว่า ใครเป็นพี่ขวัญตัวจริงของเรียม
อีเรียมถ้าเองไม่เชื่อเดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ว่าพี่คือขวัญตัวจริง โอ้ย
โอ้โห
เลือด เตรียมพาพี่ไปโรงพยาบาลด้วย แกขวัญตัวปลอม
ขวัญตัวจริงต้องสาบานด้วย
ยังไงหรือ
เตรียม พี่ขอสาบาน ว่าพี่จะรัก จะรอเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว พี่จะอดทนต่อสู้ เพื่อเลี้ยงดูเจ้าให้มีแต่ความสุขกาย จนกว่าตายจากกัน
โอ้โห หล่อมาก คัดเออยอมแล้วยอมแล้วนี่ขวัญตัวจริงเรียมตัวจริง
ค่ะ
ครับ
อ่าเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์หน่อยดีกว่าว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยขวัญกับเรียมเนี่ย ที่มาเป็นยังไงไปเลยดีกว่าครับเอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับนักแสดงนะครับสองท่านนะครับจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าครับผมนี่ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยอินมากเลยนะ
ได้
ผมแต่งตัวมาจากบ้านเลยเดี๋ยวถามใหม่ก่อนดีกว่าว่า
จ้ะ
ต้องมีเอ่อทาตัวอะไรด้วยนี่คือลำบากไหมครับผม
ปกติแล้วก็จะแต่งหน้าก็จะ ก็นานอยู่แล้วนี่ต้องลงตัวด้วยอะไรเงี้ยแต่แต่ของพี่นิวนี่คือดำจริงคือ
อ่า
ก็ไปตากด้วยครับตากด้วยครับก็
ไม่ต้องลงอะไร
อ่า
คือตากจริงด้วยเพื่อให้เหมือนเพราะส่วนใหญ่แล้วผมจะดำทั้งเรื่อง
ครับ
ใหม่เขาจะดำครึ่งเรื่องใช่เขากลับเข้ากรุงเทพปุ๊บเขาจะขาวขึ้นเขาเข้า
มี part ขาวด้วย
อืม
เมืองแต่ผมดำทั้งเรื่องก็เลย พี่พี่ขวดช่างแต่งหน้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ขอให้เป็นแบบไปตากแดดจริงด้วยอะไรเงี้ยจะได้แบบกลมกลืนกับชาวนา
ครับ แผลเก่าสองพันสิบสี่ มันต่างกันไหมหรือว่าเรามีความกดดันอะไรไหม
อาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่หม่อมหม่อมเองเนี่ยให้ความสำคัญอย่างเช่นเรื่องของของความรักระหว่างลูกกับแม่
อ่า
ซึ่งในเรื่องนี้ตัวเรียมเนี่ยมี มีแม่ถึงสองคนด้วยกันคือเป็นแม่จริงๆกับแม่เลี้ยงก็คือ
ครับ
รับบทโดยพี่นกสินใจนะคะ
อืม
ก็อันนั้นก็มันเลยโชว์ถึงความว่าความสัมพันธ์ระหว่าง แม่กับลูก
เล่นกับหม่อมน้อยเป็นครั้งแรกได้วิชาอะไรกับหม่อมน้อยบ้างฮะ
ค่ะ คือถามว่าได้วิชาอะไรบ้างหมายว่า คืออาจารย์ทุกคนนะคะจะมีมีอะไรที่ที่แตกต่างกันวิธีการสอนหรือวิชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อ่า
ซึ่งหม่อมเองก็ให้สิ่งที่ใหม่ไม่เคยรู้มาก่อนแล้วใหม่ภูมิใจอะพี่แจ๊คคือใหม่แบบจากเด็กคนนึงอะนะ
ครับ อ่า
ที่ก็ไม่ได้แบบใฝ่ฝันหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เก่งเรื่องการแสดงแล้ววันหนึ่งได้มาหม่อมเมตตาที่มาสอน
อืม
มาให้เข้าคลาสแล้วก็ยังให้มาเล่นหนังอีกมันก็เลย เออจากวันนั้นจนวันนี้ค่ะมันก็เลยภูมิใจ
ครับ
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะฮะยังไม่หมดเท่านี้
แหมเป็นไง น่ารักแต่ละคน
แม่พิธีกรเก่ง
เก่งนะเนี่ย
ใช่ครับบอส
พิธีกรเก่ง
เออถึงจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างก็ก็
โอ้โหขอบคุณครับ
นั่นแหละฮะ
ยังโอเค
ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะตื่นเต้นจริงๆ
โอ้ตื่นเต้น
ใช่เจ๊แม่ถ้าเราพูดถึงภาพยนตร์ไทยนะฮะเราก็ต้องนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับ พระเอกนางเอก
อืม
แล้วก็บทแต่ผมนี่
คิดถึงอะไร
ตั้งแต่เล่นหนังมาครับสิบปีมาแล้วเนี่ยผมไม่เคยรู้เลยว่าการทำซาวประกอบฉากเนี่ยมันเป็นยังไง
เขาใช้คอมพิวเตอร์สิ
เออ
ผิดครับผมไปเจอมาเรื่องแผลเก่าครับวันนี้ผมนำเสนอบอสกับเจ๊มดเลย
ได้ข่าวมาว่าเขามีเทคนิคที่ค่อนข้างจะใช้มานานแล้วพอสมควรแต่ว่าหม่อมน้อยเป็นคนปราณีตไงแต่นั้นเขาจะไม่เชื่อว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะ
นี่ ใช่ครับ อ่า
work เขาก็เลยเอาเทคนิคที่เราก็รู้กันอยู่แล้วเช่นเอาไม้มาเคาะเคาะอะไรเขายังใช้
อ๋อ
ถูกต้อง
เทคนิคนี้อยู่ใช่ไหม
เรื่องแผลเก่าที่ใช้แบบนี้ครับผม
ยังใช้
อ่า
ยังใช้อยู่นี่แต่ผมแนะนำเลยอ่ะ
เออ
อย่างสมมตินี่นะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือใบไม้นะครับผม
ครับ
ฮะ
ใบไม้สมมติ เวลาเป็นฉากที่เรียมเนี่ยเดินในป่า
อ่า
ภาพก็ภาคไป
อ่า
เนี่ยเสียงก็จะมาอย่างนี้เลย
ถ้าเสียงแบบนี้เหมือนช้างวิ่งเนาะใช่ไหมในป่าหรือเปล่าหรือยังไง
คือซาวเขาจะเป็นอย่างนี้จริงครับที่ผมเข้าไปมานะครับผมซาวในห้องประกอบฉากเขาเรียกห้อง
เออ อืม
คือใช้แบบเหมือนเดิม
ห้อง Foley ห้อง
อ๋อ
Foley Studio กาญจนา
เป็นยังไงห้องโฟรี
ห้อง Foley ก็จะมีอุปกรณ์นี่ครับผมนี่อุปกรณ์ประกอบฉากอย่างตรงบอสนี่คือ น้ำ
ถังน้ำไว้ทำอะไรกะละมังเนี่ย
ถังน้ำอ่า
ไว้ทำอะไร
สมมติไม้ต่องี้กวัก เหมือนว่ายน้ำ
อ๋อว่ายนำ
ใช้่
อ๋อก็จะเอาเสียงจากน้ำอันนี้
ใช่ครับ
สังกะสีไว้ตอนฉากไหน
เออ
ฟ้าผ่า
อ่ะยังไง
บางคนงงฟ้าผ่ายังไง
อ่ะ
เปี้ยง เนี่ยคืออย่างเงี้ย
ไหนฟ้าผ่า
ฟ้าบ้านใครผ่าแบบนี้
ไหนฟ้าผ่า
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
นี่ไงได้ใจบอกเนี่ยเปี้ยง เนี่ยคือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงที่ผมไปถามหม่อมน้อยมา
แล้วอันนี้อันนี้มาทำอะไร
แล้วกี่อู้ตาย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 หนีบมือ
อันนี้คือเวลาเวลาเอ่อลมแรง ฮึบฮึบ
เออ
อ๋อเออเหมือนอยู่
เห็นป่ะ เนี่ย
เออ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยภาพยนตร์ไทยเนี่ย
ไม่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 แผลเก่า
แผลเก่าทั้งเรื่องใช้เทคนิคแบบนี้
ใช่แผลเก่า
อาจจะมีคอมพิวเตอร์แซมๆบ้างแหละ
เอออ๋อหม่อมน้อยก็เชื่อว่าอย่างนี้จะประณีตกว่า
สมมุติเวลาเดินไปในป่าฉากกอดกันเดินกันอยู่
อืม
แล้วก็ เนี่ยแต่แตะตัวเงี้ยให้มันดูกอดกัน
อ่า อ่า
คือต้องอิมโพไว้
ต้อง improvise
อ่า
ใช่ครับคุณผู้ชม
improvise แปลว่าอะไรนะคุณเออเทย่าหลุดจะ
ผมว่าก่อนที่ก้อนก่อนที่ช่วงนี้มันจะเละเทะไปกว่านี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาแจ็คมาที่สตูดิโอกับขวัญและเรียมเนี่ยเขาจะสอนแจ็คอะไรบ้างครับ
improvise
ต้องบอกว่าห้องนี้นะครับเป็นห้องที่ชื่อว่าห้อง Foley หรือ
ครับ
อืม
ห้องบันทึกเสียงประกอบฉากนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สำหรับของภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า
ใช่ค่ะก็หนังเรื่องนี้ก็
ใช่ครับ
ครับ
มาอัดเสียงที่นี่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินเสียงวิ่งนะคะของในเรื่องมีพ็อปเยอะมากอย่างเช่นใบไม้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเดิน
อ๋อ อย่างนี้คืออะไรเดินในไหน
ย่าง
เดินในป่า
เดินในป่า
เดินในป่าก็จะมีพวกหญ้าเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับเพราะเรื่องส่วนใหญ่เรื่องแผลเก่าจะอยู่ในอยู่ในป่าอยู่ในเหมือนชนบทอย่างเงี้ยในนาอะไรเงี้ยก็จะมีเสียงเดินย่ำบนต้นไม้บนใบไม้
อืม เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาสาธิตฉากเดินในป่าก่อนเลย
อืม
ครับ
มาได้ค่ะ
คุณใหม่นะคุณใหม่เดินนะเรียมนะเรียมต้องเดินนะ
ใช่ค่ะ เตรียมเดินอยู่ค่ะตอนนี้
อ่ะเรียมพร้อมนะ
เตรียมพร้อม
อ่ะเดี๋ยวคิวคิวพร้อมนะฮะ เริ่มครับผม
นี่ครับ
ฮึบ
ก็จะเป็นเดียมเดินในป่าเราก็ต้องมาเก็บเสียงใบไม้
เออว่ะ คือก็ต้องตามภาพแหละถูกไหมฮะเออ
ใช่ครับใช่
นี่นี่หันมาแล้วหยุด
อันนี้หยุดแล้ว ผมมาปุ๊บผมมีต้นไม้สั่นก็ต้องมีเสียงต้นไม้สั่นอย่างงี้นี่ด้วย
อ๋อ
นี่ไง นี่ไง
ทำไม
โอ้คือเอาไม้ไผ่แบบสั่นเอา
อ่า
เอ๊ะอันนี้มันสั่นเร็วมันระวังมันล้มเลยนะ
นี่เร็วไปเร็วไปนี่ลมแรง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 ครับ
เร็วไปอ๋อลมแรงใช่ไหมครับผม นึกว่าอยู่ในกระท่อมครับผม
ลมแรง
เดี๋ยวผมลองมั่งดีกว่าอ่ะ
ครับผม
ได้
เรียมเรียมก่อน
ครับ
เดี๋ยวผมเป็นขวัญก่อนอ่ะ
ครับ
เริ่มครับคิวมา ปึ๊บย่ำ
วิ่งมาหา
เออเดิน
ไป
เดินมา
เดิน
อ่าโอเค เฮ้ย
แล้วมีเสียงเปิด
ผ้ามันต้องโดนผ้านิดนึง
เดินเดินผ้า
ผมเป็นขวัญนะ
ครับ
เลี้ยง เฮ้ย อ่ะก่อนแล้ว
เฮ้ยกอดตัวเองก็ได้
เอาเหรอ
กอดตัวเองก็ได้
ทำไมอ่ะไม่เอาเหมือนจริงอ่ะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าต้องกอดตัวเอง
เพราะอะไรอ่ะ
เขารังเกียจ เอาไม่ใช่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 คือเขาต้องกอดตัวเองเขาต้องกอดตัวเอง
อ๋อคือกอดตัวเอง
คือแบบเอาเสียงตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วในห้องนี้อยู่หลายคนมากไม่ได้
ครับ
พออยู่หลายคนมากเสียงมันก็ยิ่งดัง
อืม อ๋อคือถ้าถ้าทำก็คือคนเดียวทีเดียวเลย
ใช่ทำทีละคน
จะกอดก็คือสมมติกอดโดนโดนไม่โดนผ้าคือ
อันอย่างเงี้ยไม่ไม่ใส่เสื้อก็ต้องไม่มีเสื้อ
ก็คือกอดกอดแบบโดนโดนเนื้อไป
ใช่โดนเนื้อ
ใช่ค่ะก็จะแยก
อ๋อ
ใช่ครับ
ไปอีก
สุดยอดเลย
อืมแล้วเราก็ต้องมาพากย์เสียงกันใหม่
แล้วก็ตอนเมื่อกี้ที่
อ่าทำอะไรครับ
ที่ที่ไม่ใช่ที่ที่สาบานไงที่สาบานก็ต้องมีทำเสียงด้วย
ครับ อ๋อทำเสียงด้วย
ใช่เมื่อกี้พี่เล่นไปแล้วอ่าตอนนี้พี่ก็ทำเสียงด้วย
อ่ะพี่ มันต้องเป็น
ต้อง
เออ
เสียงเนื้อจริง
กรีดเลยแบบ อย่างนี้เลย
มันจะเอาคือฟิปเลยฮะแต่มันมีจริงเลยตอนซ้อมมีปลอมไง
ฟึบเลย
เนี่ยเนี่ยไม่จริงเลย
ไม่แต่จริงๆผมสอบถามพี่เขามาว่าตอนอย่างนั้นเขาไปใช้แบบพวกผลไม้แทน
เอาเหรอ
ครับ เหมือนเป็นเสียงเป็นเสียงเนื้อ
แต่ตอนนี้ไม่มี
เอาเหรออ๋อ
เขาใช่ใช่
ผลไม้
อ๋อกว่าจะได้หนังเอ่อเรื่องหนึ่งจบเนี่ยแล้วมาได้ฉายให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยก็ยากลำบากมากเลย
ครับ
อืม
เห็นพรุ่งนี้หนังจะเข้าแล้วฝากนิดนึงครับคุณใหม่ครับ
โอเคค่ะก็ขอฝากหนังเรื่องแผลเก่าด้วยนะคะก็เข้าวันวันแม่พอดีเลยค่ะสิบสองสิงหาก็พาแม่ไปดูนะคะหรือว่าคุณแม่ก็พาลูกไปดูหมายว่า ได้อะไรเยอะแน่นอนจากหนังเรื่องนี้แล้วก็จะออกมาจากโรงพร้อมรอยยิ้มแน่นอนค่ะฝากด้วยครับ
อ่า คุณขวัญครับว่าไงครับ
ครับผมก็อย่างน้อยนะครับไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเราก็จะได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยสมัยก่อนนะครับที่ ทำให้วัยรุ่นสมัยนี้ได้ชมกันนะครับแล้วก็จะไม่ได้ไม่ลืมกันนะครับว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยอยู่มายังไงครับผมอย่างน้อยก็ไปดูภาพสวยๆแล้วก็เรื่องราวสนุกๆกันครับ
อ่าครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปสัมภาษณ์หม่อมน้อยต่อแล้วฮะ
ครับ ครับ
ถามเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายทำเนี่ยเป็นยังไงยากง่ายแค่ไหนโอเคนะฮะขอบคุณครับ
อืม
ครับผมขอบคุณครับ
ผม ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอต้อนรับนะครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องแผลเก่านะครับสองพันสิบสี่นะครับคุณหม่อมน้อยครับผมสวัสดีครับหม่อมน้อยครับผมผมไม่ต้องเก่งนะฮะ ถามได้ทุกคำถามนะครับผม
<laughs> ได้เลยครับ
เห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะฮะพระนางนี่ระหว่างถ่ายทำนี่หม่อมนี่บอกว่าห้ามรับงานอีเวนต์เลยใช่ไหมครับ
คือถ้าเผื่อไปรับงานอื่นอย่างเงี้ยมันก็มันมันจะทำให้สมาธิ
ครับ
อ่าวอกแวกอ่ะ
ฮะ
มันจะเข้าไม่ถึงตัวละครเท่าที่ควร
อืมมันจะไม่ smooth ไม่ต่อเนื่องกันใช่ไหม
มันไม่เชิงอย่างนั้นอ่ะมันมัน
ครับ
บทตัวละตัวละครทั้งสองตัวค่อนข้างซับซ้อนมันเล่นเป็นพระเอกนางเอกธรรมดาไม่ได้
ครับ ฮะ
มันต้องเข้าใจตัวละครจริงๆอะว่าขวัญกับเรียมในชีวิตจริงในถ้าเขามีชีวิตจริงเนี่ยเขาจะเป็นยังไง
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงเตรียมตัวเนี่ยมัน มันเรามีการซ้อมนะเราเรามี
ฮะ
นอกจากการซ้อมแล้วเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยต้องไปเรียนการทำนา
ครับ อ่า
เพื่อที่จะทำนาเป็นไม่ไม่ใช่แค่เป็นอย่างเดียว
ครับ
ให้เขาได้ได้ได้ ซึมซับบรรยากาศ
ครับ
ซึมซับไอ้ความเป็นชาวนาจริงๆนี่ชาวนามันมันปัจจุบันกับในอดีตมันก็ต่างกันนะ
ฮะ ครับ
เราทั้งคู่เนี่ยเป็นคนทันสมัยอ่ะเป็นคน
ฮะ
เมืองกรุงเทพด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ห่างไกลจาก จากตัวละครมากนี่แค่ทำเป็นชาวนาอย่างเดียวก็ยากแล้วก็ดันเป็นชาวนาเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้วอีกยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มันแนบเนียน
ครับ ฮะ
นี่ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้คือความเหมือนจริงอะ
อืม
แล้วก็ มันไม่มีพระเอกมันจะพูดเป็นพระเอกนางเอกมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวละครมากกว่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
มันเป็นคนอะเป็นคนที่เป็นขวัญกับเรียมและยิ่งในความเป็นจริงมีอีกนะศาลขวัญเรียมท่านก็ยังอยู่ที่วัดบางเพงใต้เนี่ย
ครับหม่อมครับ โอ
เพราะฉะนั้น้เนี่ยเขาต้องต้องสวมวิญญาณ ดวงวิญญาณรักที่คนเคารพนับถือจนปัจจุบันนะคิดดูสิอย่างอย่างใหม่เนี่ยน่าน่า
อืม
นั่นเป็นน่าแปลกใจมากนะว่าเขาเล่นเป็น
ครับ
แม่นาคซึ่งก็มีจริงอีกเล่นเป็นเรียมซึ่งก็มีจริงอีก
ครับ
เออก็แปลกดีนะหนังสองเรื่องที่ใหม่เขาเล่นในในในหนังสือเนี่ยเรียมพอเขาโดนพ่อเรียมจับได้ว่าขวัญกับเรียมรักกันก็จับแยกกันไปเดี๋ยวเอาเรียมไปขายคุณหญิงที่กรุงเทพขวัญมาตามหาที่กรุงเทพสามปีไม่เจออะไรเนี่ยอันนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้ตรงนี้เราเลยคิดว่าเออคุณหญิงน่าจะเอาเรียมไปชุบตัวที่ยุโรปจะดีกว่า
ครับ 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 แล้วอย่างนี้อรรถรสเอ่อเวอร์ชั่นเก่าๆของแผลเก่าเนี่ยมันจะยังเป็นอมตะอยู่แล้วฮะหรือว่ามันยังมันเปลี่ยนไปเยอะหรืออะไรยังไงป่ะ
อืม ในแง่ของตัวละครในแง่ของวิญญาณตัวละครจะเหมือนเดิมหมด
ครับ อ๋อนักแสดงเหมือนเดิม
แล้วก็แล้วก็ในแง่เนี่ยตัวตัวละครนะ
ครับ
ยังเอาวิญญาณของตัวละครเหมือนเหมือนเก่าเลย
ครับ
แล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ก็เหมือนเก่า
อ่า
เพียงแต่ทำให้คนรุ่นใหม่เข้าใจมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการเพิ่มอรรถรสตัวเพื่อนของขวัญมากขึ้นซึ่งในบทประพันธ์เดิมก็มี
ครับอืม ครับ
ให้มากขึ้นเป็นสีสัน
ฮะ
มากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ ปรับหลายอย่างให้ให้ให้เหมาะกับคนปัจจุบัน
ครับหม่อมครับ
เท่านั้นแต่ว่า พวกแก่นของเรื่องหรือว่าอารมณ์ของเรื่องเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ อ่า แล้วแล้วอย่างนี้คือในโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะมีกระแสออกมาว่า ภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเวอร์ชันสองพันสิบสี่เนี่ย เป็นแผลเก่าเดอะสตาร์ครับผมเพราะมีนักแสดงเดอะสตาร์เยอะแยะมากมายมาเล่น
โอ้อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญนะ
บังเอิญเหรอฮะ
เราเองยังตกใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดออดิชั่นเปิดการออดิชั่นให้
ครับ
ทั้งนักแสดงใหม่และเก่าหรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยมาออดิชั่นบทเรื่อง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 นี้แล้วบังเอิญ
ครับ อ่า ครับ
คนที่ได้รับเลือกเนี่ยกลายเป็นเดอะสตาร์เก้าคน
เพลงก็เป็นเดอะสตาร์คุณการร้อง
เพลงกับกันกับแก้มเนี่ย มันมันก็ต้องบังเอิญอยู่ละเพราะว่ากันกับแก้มเนี่ยเขาร้องเพลงแนวนี้ได้ดีมาก
อ๋อ ครับ
เนี่ยเป็นเป็นเรื่องบังเอิญมากแม้กระทั่งทาง Exact เองก็ยัง ก็ยังตกใจอะว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ฮะ
แต่ว่าเข้าใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวเพื่อนๆของขวัญเนี่ยหรือเพื่อนของเรียมเนี่ยต้องร้องเพลงพื้นบ้านเป็น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกนักแสดงที่มาเล่นบทเหล่านี้เนี่ย ต้องเลือกคนที่ร้องเพลงเป็นอะ
ครับ
คือบางคนเหมาะเหมาะแต่เขาร้องเพลงไม่ได้เลย
ฮะ ฮะ
ก็มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่ร้องเพลงได้เนี่ยกลายเป็นกลายเป็นได้เล่น
อยากได้นักแสดงแบบอ้วนๆสักคนหนึ่งไหมครับ
ไม่มาออดิชั่นนี่
ไปต้องต้องมาออดิชั่นกับหมอหมอนใช่ไหม
ใช่ร้องเพลงได้ป่ะ
ได้ครับผม
ไหนร้องให้ฟังสิ
<coughs> เหลี่ยมเหลือทนแล้วนั้น
โอ้โหจริงคงยากทันสมัยไปหน่อยว่ะ
หวัง อ๋อทำไม <laughs> เป็นแนวแนวน่ารัก
พ่อโดมเขาอย่างนี้
วันนี้นะฮะ ได้คุยแล้วก็ได้สัมผัสเนี่ยผมเชื่อว่า ภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเวอร์ชันสองพันสิบสี่เนี่ยนะฮะสุดยอดอย่างแน่นอนวันนี้ก็ต้องขอบคุณหม่อมน้อยมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
จวบจน บัดนี้ ไม่เห็นมีน้ำเจิงนองชื่อว่าแสนแสบคลองเหมือนคนมองต้องแสบแส
มึงโกหกกู
น
แหมเป็นยังไงนะฮะโอ้โห
อันจริงๆต้องต้องยอมรับอันนี้คือต้องใช้ความอดทนและความประณีต
ครับ ใช่ครับผม
ในการทำหนัง
คือหม่อมน้อยเนี่ยจะเป็นคนไปนี่พอสมควรสังเกตว่าวิธีการถ่ายทำจัดสงจัดแสง แต่ผมเพิ่งทราบว่าเรื่อง
ครับ
sound เนี่ยเขายังใช้เทคนิคแบบที่เขาใช้กันมายาวนานนะก็คือแบบ
อ๋อ
ทำเสียงจริง ๆ ในสตูดิโอ
ครับ
ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์แต่อย่างใดแต่ของคุณนี่อาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ไง
ทำไมอ่ะ
ใจร้อน
ใจร้อน
เออ
แบบนี้มันจะเขาเรียกว่าปานีตมากกว่าครับเจ๊คืออย่าง
อืม ใน
เออ
ว่าคุณทำ sound เงี้ยก็เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้ถ้าสมมตินางเอกต้องเดินทางในป่าทั้งเรื่องนี้คงจะต้องย่ำกันเป็นวันๆนะฮะ
ก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ถ้าคนรักหนังอย่างผมนี่ผมก็ทำ
คนรักหนังคน
อ่า
ใช่ครับผมก็ต้อง
รักหนัง
ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นหนังมานานเนี่ยครับคุณ
ขอบคุณ หลายปีแล้วครับตอนนี้เพราะเจ๊งหลายเรื่องครับผม
เออ
<laughs> เขาเลยไม่จ้าง
<laughs> ขอบคุณขอบคุณหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลด้วยหม่อมน้อย
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
นะขอบคุณคุณดิวแล้วก็ใหม่ดาวิกาด้วยหนังฉายแล้วใช่ไหม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันแรกสิบสองสิงหาคมครับกับภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าขอหลายๆคนกำลังรอจับตาดู
วันสิบสอง
ใช
ว่า
่
นอกจากไฮไลท์ของคุณเนี่ย
ครับ
ในการทำประณีตพิถีพิถันแล้วยังจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกติดตามกันพรุ่งนี้
ขอบคุณสตูดิโอกันตนาด้วยที่เปิดโอกาสให้เราไปถ่ายทำที่นั่นด้วยนะครับ